ธรรมะตามฮอยอีสานตอนที่ 31
ท่านเปรียบบุคคลตกน้ำมีเจ็ดจำพวก หนึ่ง บุคคลตกน้ำคราวเดียวแล้วจมหาย คือบุคคลที่ประกอบไปด้วยอกุศลธรรมฝ่ายเดียว สอง บุคคลผุดขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็จมหาย คือมีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีความระลึกได้ มีความรู้โต มีความเพียร และมีปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย แต่ศรัทธาของเขาบ่ตั้งอยู่โดน สาม บุคคลผุดขึ้นแล้วลอยโตอยู่ มีศรัทธาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย มีความระลึกได้ มีความรู้โต มีความละอาย มีความเพียร มีปัญญาดี ศรัทธาของเขาบ่เสื่อมบ่เจริญ และทรงตัวอยู่ สี่ บุคคลผุดขึ้นแล้วเหลียวมองดูรอบๆ คือมีศรัทธาในกุศลธรรม มีความระลึกได้ มีความละอาย มีความเพียร และก็มีปัญญาดีในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นสิ้นไปแห่งสังโยชน์สาม เป็นโสดาบัน เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน ห้า คือบุคคลผุดขึ้นแล้วว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง คือมีความศรัทธาดี มีกุศลธรรมทั้งหลาย มีความระลึกได้ มีความละอาย มีความเพียร มีปัญญาดี มีกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นมีความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งสาม มีความเบาบางแห่งความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นสกิทาคามี หก บุคคลผุดขึ้นแล้วเดินเข้ามาถึงที่ตื้น คือมีศรัทธาดี มีความระลึกได้ มีความละอาย มีปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นสิ้นไปแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า เป็นโอปปาติกะ มีการปรินิพพานในภพนั้น เจ็ด บุคคลผุดขึ้นแล้วถึงฝั่งข้ามขึ้นบก เป็นพราหมณ์ยืนอยู่ คือมีศรัทธา มีความระลึกได้ มีความละอาย มีความเพียร ในกุศลธรรมทั้งหลาย บุคคลนั้นได้กระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะบ่ได้ เรียกว่าพระอรหันต์ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว บุคคลเหล่านี้ละเปรียบเหมือนบุคคลเจ็ดจำพวกซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลกนี้เอง ท่านทั้งหลายอยู่ในบุคคลประเภทใด ท่านจะรู้ด้วยใจของท่านเอง ขอเจริญพร และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ติดตามชมธรรมะตามฮอยอีสาน